ดีค่ะ พบกับช่องกัญญาวีชาแนลนะคะ วันนี้ก็ มาทำคลิปนะคะ แสดงความยินดีนะคะ กับคุณนายแปลงผักนะคะ ที่จำปาดงนะคะ ทุกคน โอ้ ถูกรางวัลที่สามสองใบนะคะ ทุกคนใบละแปดหมื่นนะคะเออสองใบก็ แสนกว่านะคะ หักค่าภาษีบ้างก็ไม่เยอะทุกคนนะ ก็แอดมีเวลาว่างก็เข้ามาทำ คลิปแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะทุกคนคลิปนี้สั้นๆนะคะ ก็ คนถ้าไม่มีบุญวาสนานี่นะคะ ไม่ได้ถูกกันง่ายๆค่ะทุกคนตัวเดียวก็ยังไม่ถูกสองตัวก็ยังไม่ถูกนะคะสามตัวก็ไม่ถูก นี่หกตัวเลยนะคะ ทุกคนไม่ธรรมดาค่ะทุกคน ถือว่ามีบุญนะคะ ทุกคนถือว่ามีบุญ วาสนานะคะ ขอให้ทำความดีต่อไปนะคะ ขอให้ทำความดีต่อไปความดีตรงนี้มันจะส่งผลมาให้ กับคุณนายแปลงผักเองนะเอสเชื่ออย่างนั้นนะคะ ทุกคนอืม เอสเชื่ออย่างนั้นแหละ ชีวิตชีวิตของคุณนายแปลงผักนี่ คือ ช่วยคนเยอะนะเราพูดตามความเป็นจริงนะคะ ทุกคนเนี่ยคนที่ไปทำ YouTube นะคะ แต่ละช่องแต่ละช่องนะคะ ทุกคนที่เขามีรายได้นะคะ จากการติดตามชีวิตนะคะนายช่างใหญ่กับคุณนายแปลงผักนี่นะคะ บางคนนี่เดือนเดือนได้ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ก็รู้ๆมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เราก็รู้อยู่ฝั่งทางนี้เราก็อยู่ให้กำลังใจกันมานานแสนนานนะคะ ทุกคน จนถึงคดีนี่จะอุทธรณ์อุทธรณ์แล้วมั้งไม่รู้เสร็จหรือยังเนาะ ส่วนฝั่งโน้นนะคะ อาศัยด่านะคะ ทุกคนด่าก็ได้ตังค์อ่ะด่านายช่างใหญ่กับ คุณนายแปลงผักนะคะด่าด่าก็ได้เงินอ่ะ คือด่าอย่างเดียวอ่ะด่า จริงไม่จริงไม่รู้นะคะ ด่า ร้องเรียนเพื่อให้เป็นคดีเพื่อจะได้ทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ทำแบบแปลกๆนะคะ ทุกคนจะได้มีคอนเทนต์ทำนี่คือวิธีทำคอนเทนต์ของเขานี่แปลกไหม แปลกนะ จะต้องไปร้องเรียนนะคะ ร้องเรียนทุกอย่างร้องเรียนแล้วก็มาทำคอนเทนต์ร้องเรียนอะไรได้ก็คือเอามาทำเป็นคอนเทนต์ คือหาวิธีทำคอนเทนต์แบบสกปรกนี่พูดจริงๆนะ เอสก็ติดตามมาก็ตั้งแต่เริ่ม วิธีทำคอนเทนต์ของเขานี่ทำคอนเทนต์แบบสกปรก นะไม่ละอายใจเลยไม่ละอาย ไม่ละอายเลยอะแต่แอดก็ไม่มัน ไม่เข้าใจว่าคนที่เข้าไปติดตามดูนี่นะ เข้าไปติดตามดูไอ้พวกที่ทำคอนเทนต์อยู่ฝั่งนู้นอ่ะเขา เขาจิตใจคิดยังไงถึงเข้าไปติดตามเข้าไปดูเข้าไป ชมเข้าไปดูเวลาเขาทำคอนเทนต์น่ะนะ ทั้งๆที่ไม่มีความคิดเหรอว่าที่เขาทำเนี่ยนี่ที่เอามานั่งพูดมันไม่ใช่มันเขาทำเป็นคอนเทนต์ ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวไปฟ้องตรงนั้นเดี๋ยวไปรื้อตรงนี้เดี๋ยวทำตรงโน้นเป็นคอนเทนต์ ทำเพื่อเงินนะคะทุกคนทำเพื่อเงินเอาไปทำเพื่อเงินทั้งนั้นแต่คนที่เข้าไปฟังเนี่ย แอดก็ไม่เข้าใจว่าไปฟังแล้ว ยังสรุปตัวเองไม่ได้เหรอยังยังไม่รู้เหรอว่าที่เขาทำมาแต่ละอย่างนี่มันสำเร็จไหมเขาโกหกเราหรือไม่นี่แอดยังงงๆตอนนี้ไม่รู้ตาสว่างกันแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้เนาะเออ ยังไม่ ยังไม่รู้ว่าเขาตาสว่างแล้วหรือยังที่ติดตามฝั่งโน้นมาตั้งหลายปีอ่ะ ใช่ไหม โน่นนี่นั่นนั่งด่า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 คือ ชอบคนนั่งด่าคือชอบคนที่ด่า เอ่อด่าแล้วสะใจ บางทีเราออกมันด่าไม่ได้เราไม่มีช่องของเราเราด่าไม่ได้ฟังคนอื่นด่าแทน โอ้ยสะใจเขาด่าอย่างเงี้ยโอ้ยสะใจก็ติดตามนะครับเฝ้าคอยเฝ้าดูว่าวันนี้เขาจะด่าเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องอะไรให้อ่าให้ด่า เราฟังไปฟังมานะเราจะกลายเป็นโรคจิตนะคะทุกคน ไปฟังเขาด่าเยอะๆนี่เราจะกลายเป็นโรคจิตนะขาดไม่ได้นะทีนี้แต่ละวันนี่เรา ฟังแต่ของแบบนี้แบบนี้เป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ดีต่อจิตใจนะฟังคนด่านะคะทุกคนแอดนี่ไม่อยากด่าหรอกแต่แอดก็พูดเรื่องจริงนะแต่ถ้าเกินเลยแอดก็ด่านะด่าด่าถึงพ่อถึงแม่เลยจะบอกให้ไม่ด่าถึงมันอย่างเดียวด่าถึงโคตระเลยนะคะทุกคนด่ายกล้อเลยอ่ะอ่าแอดไม่เคยด่าใครนี่นี่ของแอดนี่ทำคลิปนี้สงสัยจะโดนอีกนะคะพวกนี้มันจะมาเป็นแก๊งนะคะทุกคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะเออเข้ามาคอมเมนต์แล้วไปแบบ เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดแต่อย่าหวังนะเข้ามาคอมเมนต์ด่าและอย่าหวังว่าจะเดินออกไปสวยๆนะคะหรือว่าเดินออกไปหล่อๆนะคะแอดจะหยุมหัวเข้ามา แล้วก็ จัดก่อนค่ะทุกคนแล้วค่อยปล่อย ไม่มีทางที่จะมาเข้ามาด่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 าอย่าหาว่าหน้าตาอยู่แบบนี้นะเว้ยบอกกันไว้ก่อนหน้าตาอยู่แบบนี้หน้าตาขี้ลงขี้เลดูบ้านนอกคอกนาอย่างเงี้ยนะเวลาด่าคนแล้วด่าแสบบอกไว้ก่อนอย่าเข้ามาคอมเมนต์แบบมั่วๆนะจะบอกให้เวลาทำคลิปอ่า ให้กำลังใจคุณนายแปลงผักกับนายช่างใหญ่นี่จะโดนด่าทุกรอบเลย แต่มามาเลยรอบนี้เข้ามานะจะไม่ปล่อยให้ลอยนวลแน่นอนไม่ได้เดินออกไปสวยๆเข้ามาฟังถ้าเข้ามาฟังฟังได้ถ้าคอมเมนต์เข้ามาแล้วเข้ามาด่านี่โดนแน่นอนนะคะจะบอกให้ให้จะบอกให้ เออไม่ได้เดินออกไปง่ายๆเราไม่ได้หยุมหัวเข้ามา ชำระความกันก่อน ไม่ได้ปล่อยนะคะ เออแล้วคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาดีๆนะจ้าจะบอกให้ไม่รู้แหละคอมเมนต์ให้มันชัดเจนคอมเมนต์ไม่ชัดเจนก็ เจอเจอเหมือนกันนะคะจะบอกไว้ให้ คิดจะมาปิดปากแล้วมันปิดไม่ได้ปิดปากมันปิดไม่ได้ ตัวเองไม่ชอบแบบนี้ตัวเองก็ไม่ต้องเข้ามาไปดู อย่างอื่นอย่างที่ตัวเองชอบโน่น จะเข้ามาทำไมนะคะเออ เสียศูนย์นะจะบอกให้อย่าเข้ามาเขียนคอมเมนต์แบบมั่วๆนะไอ้สวยไม่สวยไม่รู้แล้วไม่ต้องมาว่าหรอกสวยไม่สวยอ่ะแต่ฉันก็มีสมองแล้วก็มีจิตใจที่ดีงามก็แล้วกันจิตใจฉันน่ะงดงามจะบอกให้ เออ คิดเป็นคิดถูกไม่ต้องมาสั่งไม่ต้องมาอบรมสั่งสอน เปิดหูเปิดตาเปิดกะโหลกไม่ต้องเวลาฉันจะเปิดฉันก็เปิดของฉันเองเวลาจะปิดฉันก็ปิดของฉันเอง ไม่ต้องมาสอนหรอกไปสอนตัวเองก่อนนะคะเออ ตาสว่างหรือไม่สว่างมันก็เรื่องของฉันตาจะบอดหรือไม่บอดมันก็เรื่องของฉัน คุณไม่ต้องมาบอกเราไปบอกตัวเอง ตัวเองคิดยังไงก็ ไปจัดการตัวเองก่อนแล้วค่อยมาสั่งสอนคนอื่นนะจ๊ะจะบอกให้นะคะคลิปนี้ก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ พ่อฟื้นนะคะแล้วก็ลุงจิมมี่แล้วก็ตาพันนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะไปบวชนะคะทุกคนเอ่อก็เมื่อเช้าก็มีเวลาก็แวบๆเข้าไปช่องไหนช่องพ่อฟื้นนะคะเอ่อเห็นแป๊บๆอยู่แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะคะทุกคนอืมแต่รู้ว่าไปอยู่วัดกันแล้วนะคะไม่รู้จะบวชวันไหนหรือว่ายังไงนะคะเดี๋ยวก็ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยก็แล้วกันนะคะคลิปนี้ก็ มาแสดงความยินดีนะคะความยินดีตรงนี้อาจจะมีอะไรดีๆ ตอนคอมเมนต์อีกนะคะทุกคน <laughs> เออถ้าทำอย่างนี้จะเจอคอมเมนต์ดีๆตลอดแหละนะ ไม่หวั่นค่ะไม่หวั่นแม้พวกมันจะมามากนะคะทุกคน <laughs> ทำคลิปมาไม่เคยไม่เคยหวั่นนะแม้พวกมันจะมาคอมเมนต์กันมากๆนะคะทุกคนไม่มันไม่หวั่นอยู่แล้วเข้ามาบอกแล้วไม่ได้เดินกลับออกไปสวยๆแน่นอนด่านู่นเลยถึงโคตาร่าแน่นอนไม่ต้องห่วงเข้ามาก็คอมเมนต์ดีๆก็แล้วกันนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ